เอาละครับ มื้อนี้มาเบิ่งทักษะในการขับรถแบ็คโฮข้ามท่อน้ำประปานะครับท่านผู้ชม สาวสวยคนแรกก็ว่าสุดแล้วแม่นบ่ แต่บัดทีนี้มาเบิ่งมาดามหญิงนะครับท่านผู้ชม บอกเลยครับว่าฝีมือการขับรถแม็คโครของเธอคนนี้บ่ธรรมดา มาดามหญิงเลาก็ได้ถอยรถแบ็คโฮไปจักหน่อยเพื่อให้มันพ้นระยะท่อแป๊บ ก่อนที่สิเอามือหรือบุ้งกี๋รถแบ็คโฮกดลงกับพื้นแล้วก็สะบัดตีนตะขาบไปประมาณ สามร้อยหกสิบ องศา เหลือสิเชื่อว่าตีนตะขาบมันบ่ได้สัมผัสกันกับท่อแป๊บน้ำประปาเลยแม้แต่นิดเดียว หลังจากที่เบิ่งมาดามหญิงเลาโชว์สกิลการขับรถแบ็คโฮขั้นเทพแล้วแม่นบ่ ต่อมาก็มาเบิ่งอ้ายผู้ชายคนจีนกันบ้าง หนุ่มจีนเองก็บ่ธรรมดาเด้อครับ สามารถสะบัดตีนรถแม็คโครข้ามท่อเหล็กได้แบบสวยงามสุดๆเลยครับ ก็คือว่าอ้ายชายคนจีนท่านนี้เพิ่นก็เป็นผู้สอนขับรถแม็คโครนั่นเองครับ สเต็ปต่อมาอ้ายเลาก็ได้ยกล้อรถแบ็คโฮน้อยโชว์ไปหนึ่งดอก ก่อนที่สิเอารถแบ็คโฮน้อยคันนี้ข้ามท่อเหล็กไปได้อย่างสวยงามอีกแล้วครับ แน่นอนว่าการขับรถแบ็คโฮโชว์สกิลขั้นเทพในครั้งนี้ลีลาของอ้ายเลานี่เหลือกินเหลือใช้อีหลีครับท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมทางบ้านล่ะครับ คิดว่าฝีมือของอ้ายเลาสมควรที่จะได้รับการกดไลค์จากหัวใจของท่านผู้ชมบ่